สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมา เรียกไงดีวะ รับชมก็แล้วกันนะD-Max นะเช็คระยะ รอบ10,000 กิโลแรกนะว่าเสียเงินไปกี่บาทนะจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็พามาชมนะ ว่าเจ้า D-Max นะ เช็คระยะ10,000 กิโลแรกนะจะเสียเงินไปเท่าไหร่นะ ก่อนอื่นเราก็มาดู สิ่งที่เขาเปลี่ยนให้ก่อนเลยนะนี่ก็คือนี่ครับน้ำมัน เครื่องนะเป็นของอะไรวะเนี่ย DDI Max นะใครเคยใช้ Isuzu ก็เคยเห็นกันนะแกลลอนแบบนี้นะ ก็เกรดเป็น 10W30 นะเป็น กึ่งๆนะกึ่งสังเคราะห์นะ น่าจะใส่7 ลิตรเลยนะนี่แกลลอนที่เขาให้มานี่รอยน้ำมันยังมีเลยนะก็ไม่กล้าแตะนะ ก็ถ่ายศูนย์นะ10,000 กิโลแรกต้องถ่ายศูนย์ก่อนนะ เอานี่ก็มาดู ใบเช็คระยะของเขาว่าหน้าตาเป็นไงนะนี่ ใบแท้ๆจากศูนย์เลยนะครับ นี่ปกตินะ10,000 กิโลแรกนะนี่ผมแจ้งคันเกียร์สั่นไปด้วยนะ ก็ไม่มีอะไรนะมันเป็นปกติการสั่นของคันเกียร์นะ เป็นปกติของยี่ห้อ Isuzu แล้วนะเขาบอกมานะ ก็นี่มันไล่มาดู รายการเลยนะครับนี่ เช็คระยะ10,000 กิโลแรกนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจกรองอากาศนะตรวจสภาพรถทั่วไปนะแล้วก็ให้เช็คคันเกียร์สั่นด้วยนะปกตินะมันสั่นเป็นปกติเลยนะที่เห็นกันในคลิปเนี่ย ก็คือ Isuzu ก็บอกว่าปกติของเขานะ นี่ ตรวจลมยางนะครับ ผมให้เขาใส่34นะหน้าหลังเลย แล้วก็น้ำมันนะครับน้ำมันตรีเพชรเลยนะเนี่ยนี่ดู เห็นกันหรือเปล่าเลยน้ำมัน 10W30 นะครับ อันแรกน่าจะเป็น6 ลิตรนะ876 บาทโอ้กล้องก็ไม่โฟกัสเอง น้ำมันนี่1 ลิตรนะครับ146 บาทนะเป็นกึ่งสังเคราะห์นะน้ำมันตัวนี้ ปาเกนน้ำมันเครื่องนะ20 บาทนะรู้สึกว่า20 บาทนี่ถูกกว่าฟอร์ดนะ ไอแหวนรองเนี่ย นะใส่ของน้ำมันเครื่อง175 บาทนะถือว่าราคาค่อนข้างจะถูกเลยนะ รวมค่าไหลนะ1,217 บาทนะ นี่เสร็จสิ้น ก็ราคาก็ประมาณนี้เลยนะไม่รู้เขาใส่แวตยังนะนี่ดูในคลิปได้เลยนะ ก็ปกติ การถ่ายน้ำมันเครื่องรอบแรกนะของเจ้า D-Max นะ 2020 เขาไม่เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะรอบแรกนะแต่ผมบอกว่าเพิ่มกรองน้ำมันเครื่องไปดีกว่านะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนนะสงสัยน่าจะดึงราคาให้มันถูกลงนะ ถ้าไม่เปลี่ยนไส้กรองด้วยก็ลบไอ้นี่ออกไปเลยนะ175ออกไปเลยนะก็จะถูกลงอีกนะ มันจะมีส่วนลดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ปกติจ่ายไม่ถึงนะรู้สึกว่านี่900 บาทเองนะรวมๆนะมันมีค่าประกันอะไรของเขาไม่รู้นะมันแล้วแต่ศูนย์นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี้ นะก็น้ำมันเขาใช้กึ่งสังเคราะห์นะทางศูนย์ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะแบบ สังเคราะห์แท้ก็มีนะ 5W30 นะแต่อันนี้รอบแรกเขาให้ใช้แบบนี้เราก็ใช้ตามเขาไปนะเดี๋ยวรอบหลังๆการถ่ายจะเป็นยังไงเราก็ค่อยเปลี่ยนเองก็ได้นะบอกเขาว่าจะใช้ เป็น fully synthetic หรือว่า สังเคราะห์แท้หรือว่ากึ่งสังเคราะห์ก็แล้วแต่เราเลือกได้เลยนะครับแต่รอบแรกก็ให้ประมาณนี้นะก็คร่าวๆนะราคาไม่แพงนะเช็คศูนย์ครั้งแรก เพิ่มไส้กรองไปตัวหนึ่งก็ ไม่ถึงพันนะครับ มันรถใหม่อะไรด้วยนะมันก็มีส่วนลดอะไรก็ได้เช็คไม่มากนะรู้สึกว่าเช็คไม่มากเหมือน Ford Mazda นะ รู้สึก Ford Mazda รอบแรกนี่เขาจะเช็คใบรายการนี่โคตรยาวเลยนะ รีโวก็เช็คยาวนะแต่นี่ D-Max ก็เช็คไม่เยอะนะ เช็คเท่าแต่น้ำมันเครื่องนะกรองยังไม่เปลี่ยนเลยนะปกติแต่เราจะเปลี่ยนนะเพื่อความสบายใจ นะเราก็ สบายใจกว่านะถ้าเปลี่ยนกรองไปด้วยมันตัวไม่กี่ตังค์ครับ175 บาทนะกรองแท้จากศูนย์ โอเคนะคลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะนี่ D-Max เขาจะล้างรถให้ฟรีด้วยนะแต่ว่าเราไม่ล้างนะเพราะว่าเสียเวลานะเพราะต้องรีบนะติดภารกิจนี่ต้องเดินทางอีกแล้วนะวันนี้สายเดินทางนะครับคันนี้ เดินทางไกลเลยนะวันนี้เนี่ยนี่ใส่ลังใส่อะไรด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันก็สรุปเลยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์ครั้งแรกนะของเจ้า D-Max 2020 นะเกียร์ธรรมดานะครับก็ อยู่ที่ไม่ถึงพันนะ แล้วแต่เราจะเพิ่มเติมอะไร นะครับกำตังไป1,000มีทอนแน่นอนนะเช็คแล้วเช็คระยะรอบแรกนะเป็นเครื่อง 1,900 นะของผม 1,900 ซีซีนะโอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันอ๋อเรื่องเกียร์สั่นเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะทางศูนย์บอกว่าปกตินะปกติของเขาสั่นแบบนั้นอยู่แล้วนะ D-Max โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม